ครับสวัสดี FC ทางช่องพหัส channel ครับมื้อนี้ครับวันที่30สิงหาคม2567ครับผมเนาะมื้อนี้ครับจะมาตามเลขปู่38ให้ FC ทางช่องครับผมมายังพอมาหาปู่ติครับผม มาหาปู่ งวดที่แล้วปู่ให้28ดิพ่อ
เพิ่นให้แล้วให้เจ้าเพิ่นมาให้ผม
อ๋อเพราะว่าผมไปซื้อของครับผมเนาะนี่ครับผมซื้อมาถวายปู่นี่ครับร้านค้าเพิ่นว่า ปู่38ไปบิณฑบาตบอกเพิ่นเด้ ครับผมนี่ครับ28ครับผมเนาะ นี่ครับผมถวายปู่ครับผมเนาะ ครับผมปู่
ถวาย
สาธุครับผม
งวดมาให้ถึงอีก
มื้อนี้ มาย้ำเน้นโค้งสุดท้ายของปู่38ให้ FC ทางช่องครับผม ถ้าชอบฝากกดติดตามในเด้อครับผมเนาะกดไลค์กดแชร์ครับผม เมื่อกี้นี่ผมไปซื้อของมาครับผมเนาะร้านค้าหมู่บ้านปู่ครับผม ร้านค้าบอกว่าปู่ไปบิณฑบาตไปบอกเพิ่นครับผมเนาะ28ครับผม มันบ่ปู่
แม่นแล้ว <laughs> ถือหลายคนอยู่ตัว
28 ครับผม
บัตรเก่าแล้วบัด
อันนี้ก็ปู่
เก่าท้ายตัวเดียวล่าง
เก้าท้ายล่าง
แม่น
แม่นบ่ครับผม
89 29
ฮะ
ให้เก่าท้ายตัวเดียวหาแถวออก
เก้าหลักหน่วย
แม่นเก่ารับมา
เก้าหลักหน่วย อ๋อ
29
29 89
89 แม่นนะไม่ใช่
ครับผม2989ที่ปู่
แม่น
2989ปูวาครับผมเนาะ มื้อนี้ครับผมเนาะวันที่30แล้วมื้ออื่น31วันที่1แล้วครับผมเนาะอีกประมาณ2มื้อเลขออกแล้วครับผม มันเน้นย้ำโค้งสุดท้ายของปู่38ให้ FC ทางช่องครับผมเนาะ <coughs> แล้วปู่ หลัก10ล่างได้ปู่นี่หลัก10ล่าง ของปู่ไหม
ยังบ่าว29 39นี่ละเลขล่าง
29 89บ่ปู่
29 39 89นี่ละ
29 39 89
ไม่ใช่ละล่างเอาเก้ารับหน่วยตัวเดียวเลย
แม่นบ่ปู่
แม่นหาแค่เลย
ก็จะมั่นใจแท้ปู่เก้าหลักหน่วยตัวเดียวปู่
เจ้าได้มาแต่ทางอื่นบ่
อิหยังก็เพาะ
หลักสิบไหม
หลัก10แท้
หลักสิบเลขกัน
หลัก10ล่างบ่ข้างบน
แม่น
ล่างของปะนี่ไม่ใช่ของแมนสระบุรีเด้578หลัก10ล่างของเพิ่น
มันเข้าอยู่มันบ่
ก็เข้าเรืออยู่ที่เพาะ ครับผม
มีห้า มีเจ็ดมีแปด
นี่ 8แมนหลัก10ล่าง นี่ครับพร้อมกันนั่งถาวเหล็กกับปูครับผมเนาะ
แปด
ครับมันนั่งรอ
เป็น 89ของปู่เฮแล้วบาทนี้
<laughs> 89ติ
528ติ
578ครับผมของแม่สระบุรีหลัก10ล่างแม่นอยู่
57
ถึง89แล้ว
แม่นบ่ปู
89แล้วตัวนักมัน
89ติปู
89
89ปูว่าครับผม แล้วปู วิ่งตัวเดียวเดี๋ยวปูนี่
โอ้ตัวเดียวก็เก้ารักหน่วยเลยแล้ว
แม่นบ่ปู
แน่นอน
วิ่ง9หลักหน่วยล่าง
แน่นแหละ
คือมั่นใจแท้ปูนี่ปู <laughs> ใส่ปูบนในปูบนในปู บนในปูข้างในงวดนี้
บนก็ 07 907 307นี่แหละ
ฮะ
907
บน907 307
3 นั่นแหละหลักบ่อย9กับ3
อ๋อหลักร้อย9กับ3 907 307ที่ปู
แม่น
แม่นมาปูของผมได้07ลางเนี่ยก็จะบ่น <laughs> ผมซื้อ07 70ลายมันปู
โอ้ยนั่นแหละนั่นแหละบ่บนกระลังหันที่เสียง
งวดนี้ ผมซื้อ 07
แต่ลางมาเจ็ด
แม่นบอเอาลองเบิ้งครับผม
บ่ 70กว่างวดแหละพิษที่เดียว
แม่นบอเอา
โอ้ย 2 ปีแล้ว
ลองเบิ้งครับผม
2 ปีแล้ว
แค่ยินมูเป็นจ้าครับผมเนาะ
2 ปีแล้วไม่มี7มาหันไม่มี5
แม่นบอปู
ล่างไม่มี 5มาหันเห็นบ่
เอา ปูวาครับผมเนาะล่างไม่มี7ครับผมแต่ว่าผมมัก07ครับผม
เอาไปบนรถ7อัน
งั้นบอปู
907
907
307เลย
เลข
307
ลักสิบจะว่าหันหาเนี่ย
578พ่อ
เป็นล่างเนาะ
นี่ครับ พ่อผมมาถามครับผมเนาะ
ถึงแล้ว
มาถามเอาเลขของปู38ครับผมนี่ครับ มันจะใส่พ่อ
มัฐบาลคำเลาะนี่ละ
มันคำเลาะอ๋อ มาไก่เติมอยู่ครับผม มาหาปูครับผมเนาะ
เนี่ยใช่เราคือ
แต่ปูบ่นี่เมื่อมันเนี่ย ลักสิบลักหน่วยเสขึ้นยังแม่นแท้ ใส่ครับ
มันเป็นเสียดอกนี่
ปูเพียงเทีย
บ่นี่
หลายโตที่ปูถึงหลักสิบ
หลายตัวละแต่ว่ามันสิมาอยู่นี่ตัวหนึ่งรอด
แม่นบ่
เอาไปใส่อยู่นี่ละ2 ตัว 3 ตัวก็เฮ็ดบ่น6 7
67แม่นอยู่หลักสิบตั้งหาโตบนนะ หลักสิบบน
นี่หน้าที่2นั่นมาอีกแล้วนี่
แม่นบ่ปู
โอ้ยบ่พิจักงวด
ปูจังหวัดเลย
บ่มีอยู่นี่บ่ถือเลขให้หลักสิบมัน
หลักสิบ
เมียกันเด้อ
ครับผมพ่อครับ ครับ
เพราะว่าปูเห่เพิ่นไล่หนีแล้ว
<laughs> นี่ครับ
ไปเมียว่าซั่น
พ่อลงไปแล้วครับผมกลับบ้านแล้วครับผมเนาะนี่ครับ กลับบ้านแล้วครับผมเดินทางไกลครับผมมาหาปูครับ
ผู้มักศูนย์แห้งมัน
ฮะ
เรียกบนมักศูนย์
นั่นมาปู บนมักศูนย์
แม่นส้นศูนย์เด้อหัว
ต้นศูนย์ ครับผม
อยู่หัวเทิงส้นศูนย์
นั่นมาปู
ส้นหกบ่
เมื่อกี้6ดิ
เมื่อกี้ส้นหกบัดส้นศูนย์
เมื่อกี้ส้น6งวดนี้ส้นศูนย์
หัวอยู่เทิงพุ่นหัวอยู่เทิงพุ่น
ครับผมปู
แต่พิจารณาส้นมาตัวไหนมาตัวนั้น
ยังกับปู
ส้นตัวไหนมาตัวนั้นบัดส้นศูนย์
ส้นตัวไหนมาตัวนั้นงวดนี้บนศูนย์
ส้นศูนย์
อ๋อ
ห้ากวนส้นหก
อุทเราส้นหก
กวนกับส้นสี่เนี่ยสี่หนึ่ง
แล้วปูถามเนี่ย มีสูตรวิ่งบนตัวเดียวไม่แม่นบ่บนตัวเดียวไม่แม่นมีไหม งวดนี้
โอ้ ตัวเดียวแม่นแม่น <laughs> มันส้นศูนย์กันยังวะ
ศูนย์ศูนย์บน
ศูนย์แม่นอ่ะศูนย์บนตัวเดียวแม่นแม่น
อ๋อ ถ้าศูนย์บนนะครับต้องไปจับ36ครับผมเนาะคู่ตดครับผมเนาะถ้าใครชอบศูนย์นะครับ เอาไปจับ36คู่ตดได้นะครับ
ใส่ศูนย์เลย
เงินบ่ปู ใช้ศูนย์เตะ
ใส่ศูนย์อย่างเดียวเลย
ศูนย์อย่างเดียวเลย นี่ครับ ยังปูขึ้นหลายตัวแท้
โอ้ยหลายเนี่ย <laughs> บอกไปเรียกหลายสูตรโพด
อันนี้ปูมาข้อบนเห็นบ่เขาบนนั่นมาข้อบนนั่น
หลายสูตร ฮะ
สามตัวมาข้อบนเขาบนนั่น นี่แม้แต่ไปข้างมือปูนั่น อะไรมาข้อบนมาบังด้วยล่ะแผ่นเนี่ย นี่ครับ อ๋อนี่ครับมาครบบน นี่ครับ งวดที่แล้ว0 3 4 6 7 8ออก8 6 7อ๋องวดที่แล้วมาสองตัวมาปูเนาะ4 1อ๋ออันนี้ก็มาครบบนครับผมเนาะมาแบ่งปันเอา เดี๋ยวเขียนให้ FC ทางช่องดีกว่าครับผมเนาะ เดี๋ยวเขียนให้ FC ทางช่องดีกว่า มาเน้นย้ำโค้งสุดท้ายของปู่38ครับผม
ส้นศ
ให้ FC ทางูช่องครับผมเนาะ
นย์ส้นศูนย์ใส่เลย07โลด
เพราะว่าอีกประมาณ2 มือ
อันนี้ก็ถือคือกันเดี๋ยว
ใส่ปูใส่
เอาโลดใส่โลดนี่ แน่นอนนี่
แน่นอนที่ปู
<laughs> ที่เชิงเมียง
แม่นบอ
โอ้ย
คือมั่นใจแท้งวดนี้
เอาจันเด้บอกจัน จันมันมาหลักบนน้ำมีได้67สนุก
แม่นบอ
ว่ามันก็ถือ30,000เนาะ
ถือของเกิน30,000
<laughs> 67 30,000เนาะ
อ๋อ
นี่เด้นี่เด้ กูก็ยังบอกอยู่
ครับผม
67
ปูว่า
เห็นบ่ เห็นบ่
67ครับผมเนาะงวดที่แล้ว
อยู่นำกันซ้ำเลย867
แม่ปู867นะ นี่บอก
นั่นแล้ว
867ครับผมเนาะ
นี่งวดนี่ก็ได้นี่เด้อนี่เด้อนี่เด้อ นี่ ใช่เลย907 307
แม่นบ่ปู907 307ดีครับ
นั่นแหละ
เอามาเขียนให้ FC ทางช่องครับผมเนาะ มาเขียนให้ FC ทางช่องดีกว่าครับ ปู่38ครับ ปู่38ครับผม
มันถือดีได้สูตรนี่ก็ถือดีกันกับสูตรนั่นมันเข้ากันเนี่ยก็พูดจะบอก
บน ล่าง บนนี่กับปู907บ่
แม่น907 307เด่นที่ศูนย์
แล้วก็
เด่นที่ศูนย์
307เด่นที่0จะปู บนเด่นที่0เด้อครับผม นี่ครับ แล้วปู2ตัวเดีย
ต้อง
2ตัว07บ่
07แล้ว ผู้มัก07
07ครับผม
นั่นแหละมีส่วนนั้นผู้ออกจากนั้นบ่ต้องแปลหลายตัว
ครับผมปู ล่างวิ่ง9ปูวางครับผมเนาะหลักหน่วย9หน่วย9หลักหน่วยครับ แล้วปูล่างเด็ดปู89 39 29บ่
มีเท่านั้น
89 39 29ครับผมเนาะ
นี่แค่นี้แหละ
เน้นปูเน้นตัวเดียวสามคู่นี่
นะ โอ้ยผมมักสองตัวชอบกันเลยตัวนี้กับตัวนี้
สามคู่นี่ แม่นบ่ปู มักนี่บ่กับตัวนี้ บนในปูบนในปูชุดสามตัวเดียว
โอ้ปูมัก
นี่บ่วันนี้ชุดสามตัว
007 307นะมักแค่กลม
307 07ครับผมเนาะนี่ครับ ลงวันที่1/9/67ครับผม นี่ครับ ของปู่38งวดนี้นะครับเน้นย้ำโค้งสุดท้ายมาฝากตอน FC ทางช่องครับผมเนาะ
เลขล่างนี่สองตัวมาตัวชุดปัด
งานมาปู
ว่านี่เห็นบ่นี่ดิเห็นบ่
เหล็กเหล้า ปูเคยเป็นเหล็กเหล้าปู
เอาก็เฮ็ดเป็นแล้วเนาะนี่เด็กสูตรมัน นี่สองตัวมาตัว
แม่นบ่ เหล็กเหล้าที่ปู
นี่เลย
งวดนี้เดี๋ยวปูเอาเหล็กเหล้าเอาเดี๋ยว
02นี่
ไหนไหนดูซิเหล็กเหล้า
มันมีสองสูตรนี่นะ8เนี่ย
แบกกับสูตรมงคลนี่
38 35แล้วก็85ส่วน
อ๋ออันนี้สองตัวมาตัวหนึ่ง
นี่
งวดนี้8 กับ0
อันนี้ก็มันมาส่วน8
ชน8 เหล็กเหล้าอ๋อครับผมเอา
นั่น แหละ นี่เดี๋ยวบางหันนี่7กับ9กับมา 9 0กับ2
มาที่9
2 4อันนี้แห้ง3ตัวผมป่วย
อ๋อเหล็กเหล้าที่ปู
อันนี้บอกมอบนั่นบ่3ตัวผมเดียว2 5 4
ครับผมปู
3ตัว
สามตัวเลย
นี่เลยสูตรมัน
เหล็กเหล้าของปู 38ครับผม
นี่เลย ไปอยากซื้อบ่ปูบ่จักมองซื้อ ปูยังบอกจะโดนแล้ว
เอา
นี่ หลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยบอกค่าคงที่สุดนี่
อ๋อ
ตลอดเนี่ยสองตัวมาตัว
ครับผมปู
เด็กเล่า
สองตัวมาตัวเรียกลาวปูวาครับผมเนาะ เอารัฐบาลไทยดีกว่าครับผมเนาะ งวดนี้รัฐบาลไทยของปู่38ครับบนวิ่ง0ครับ907แล้วก็307นะครับ07เม็ดเดียวครับล่างวิ่ง9ครับ89 39 29ครับผมเนาะเน้นที่89แล้วก็29ครับแคปหน้าจอครับผม กระสุดท่านี้ก็ขออวยพรให้ FC ทางช่องที่เบิ่งคลิปนี้เดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยเด้อสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยเงินทองถ้าชอบฝากกดติดตามให้แน่กดไลค์กดแชร์ครับผมคลิปนี้ก็สวัสดีครับ